สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เรากำลังจะไปไหนคะพี่เต้ย
กำลังจะไปอ่างทองครับไปวัดจันทรังษีครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะเปิดประเดิมนะคะ รายการมาดามพามูเทปแรกนะคะ ที่จังหวัดอ่างทองวัดจันทรังษีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัดนี้เนี่ยมีแบบมีอะไรที่พิเศษบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ วันนี้เราอยู่กับรายการ
มาดาม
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 พา
พามู
พามู
มู
เย่นะคะ อยู่กับแบมนะคะพี่เต้ยแล้วก็อาจารย์เจมส์คลองหกดูไปด่าไปค่ะ
อาจารย์เจมส์ค่ะ
วันนี้นะคะก็คืออาจารย์เจมส์จะพาเรามาทัวร์
ใช่
มาพาเรามามู
ใช่ เขาบอกว่าการมูที่ดีเราต้องรู้ด้วยว่ามูแล้วได้อะไรแล้วมามูเพื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อน แต่ละที่ที่เราจะพาไปแต่ละที่ที่เราจะพามาเอ่อทุกอย่างมีประวัติ แล้วก็ทุกอย่างขอพรแล้วสำเร็จนะคะ เราเลยถึงพามา
อ่า
เพื่ออยากจะให้ทุกคนแบบลองมาดูขอบ้าง
อ่า
บอกแบบนี้ดีกว่า นะคะ
ซึ่งส่วนตัวอาจารย์เจมส์ก็เคยมามูที่นี่แล้ว
ใช่ค่ะ
ผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คือ สำเร็จนะคะ ตอนนั้นตอนนั้นทำเกี่ยวกับออนไลน์ดีกว่า
อ่า
เริ่มต้นการออนไลน์แรกๆ เริ่มต้นการออนไลน์แรกๆ ก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ แนะนำ
อ่า
แนะนำว่าเฮ้ยลองมาขอที่นี่สิอะไรอย่างเงี้ยลองแบบ คือเขาสำเร็จก่อน คือเขาขอยอดในยอดใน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 ยอดหนึ่งเขาแล้วเขาสำเร็จก่อน พอเขาสำเร็จเสร็จปุ๊บเราก็เลยบอกว่าหรอ เขาก็เลยเอาเราก็เลยลองเช็คศึกษาประวงประวัติก่อนอะ ไหนๆเขาสำเร็จแล้วก็เลยลองมาดูลองมาขอดูแต่สิ่งที่ได้คือได้จริงค่ะ
อ่า
ได้เขาบอกว่าถ้าถ้าเราตอนเราขอเราไหว้เนี่ย เราเราก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปพอตั้งจิตอธิษฐานดีๆพอขอเสร็จปุ๊บถ้าเห็นหลวงพ่อแบบเหมือนสั่นไหวหรือโยกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าจะสำเร็จผลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบางคนขอไปแล้วท่านอาจจะไม่โยกหรอกนะแต่ว่าขอไปแล้วเสร็จปุ๊บผ่านไปในเวลาเวลาที่ขอเนี่ยก็สำเร็จอย่างอาจารย์ฝัน
อืม
ไม่ได้ฝันเองอาจารย์เขาเรียกว่าขอพรไปเสร็จปุ๊บก็ฝันเห็นที่นี่ พอฝันเห็นที่นี่เสร็จปุ๊บก็ได้อย่างสำเร็จผลเช่น อาจจะตอนนั้นขายออนไลน์เนาะหรือว่าทำธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยขอยอดในระดับแบบ อ่ะ อาทิตย์แสนอ่ะได้อย่างนี้ก็เลยอ่ะ
อืมอื
มาไหว้จะมีเคล็ดลับด้วยนะว่าบนด้วยอะไรแล้วแก้ด้วยอะไรแล้วไหว้ด้วยอะไรแล้วขอแบบไหนถึงสำเร็จผลนะคะ
ม อ่า
โอเค
อ่า
ซึ่งเป็นสถานที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับชาวมูที่
เออ
ที่คนที่ชอบบนบานศาลกล่าว หลายๆที่อะไรเงี้ยแล้วบางที่ไม่สำเร็จลองมาที่นี่ดูถ้ายังไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้จักกันครับ
อ่ะ
แต่วันนี้ก็อย่างอย่างที่บอกว่าทำไมถึงพามามูที่นี่
ค่ะ
ทุกคนบอกเลยว่าประวัติที่นี่ยาวนานมาก
อ่าคร่าวๆหน่อยค่ะอาจารย์
อ่า ถ้าคร่าวๆเหรออ่ะไหนคร่าวๆหน่อยสิไหนไหนเคยเล่าให้ฟังแล้วอ่ะ
อ่าเพราะว่าพี่เต้ยเขาศึกษามานิดนึงละเมื่อกี้
เอ อ
คร่าวๆก็คืออ่าหลวงพ่อโยกเนี่ยอายุประมาณสามร้อยปีนะครับในยุคพม่าตอนปลายในยุคสงครามตอนนั้นนะครับมีชาวบ้านเนี่ยเอาปูนมาหล่อทับ
ถูกต้อง
ค่ะ
ตัวตัวองค์พ่อองค์หลวงพ่อไว้เพื่อที่จะไม่ให้ชาวพม่าเนี่ยเห็นว่าด้านในเป็นทองคำ
ใช่
แล้วก็ก่อนหน้านี้ตัวหลวงพ่อโยกเองเนี่ยเป็นอยู่บนฐานไม้แล้วชาวบ้านก็มาทำเป็นพื้นปูนให้เป็นแบบเป็นแท่นปูนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อา
แล้วชาวบ้านเขาก็เริ่มเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยเริ่มขยับบิดซ้ายบิดขวาได้ แต่ตอนนั้นยังไม่มีการขอนะ แต่คือชาวบ้านเห็นว่าขยับตัวไปมาได้ ชาวบ้านก็เลยเริ่มมีความศรัทธาแล้วก็เริ่มมาขอกัน
ใช่
อืมคือหลวงพ่อโยกให้เห็นเลยเหรอคะ?
ครับ เขาก็แค่ขยับนิด
อ่าเขาเรียกว่า
อ๋
หน่อย
สั่นไหว
อ
อืม
เหมือนสั่นไหวอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าอายุยาวนานนี่สามร้อยปีนะคะ แต่น่าจะเกินสามร้อยปีแล้วแหละ
ตั้งแต่ปี ผมว่าเกิน
น่าจะเกินสามร้อยปีแล้ว เพราะว่าที่อาจารย์ฟังมาแรกๆก็คือสามร้อยกว่าปี
ค่ะ
แต่แน่ๆคืออย่างแรกเลยคือสิ่งที่สิ่งที่มาถึงณตรงนี้ได้นะคะ ก็คือมันเริ่มจากมันเริ่มจากปากต่อปาก
อืม
อ่ามันไม่ใช่แบบว่าเขาทำอะไรดูสิในสภาพแวดล้อมดูเงียบสงบมากนะคะ เพราะว่าคนรู้จักน้อย
อืม
แต่ว่าคนที่มานี่คือสำลิดทุกคนนะ
อืม
ขอแล้วได้ทุกคน บอกเลยว่าถ้าเข้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ จะมีแบบว่าโรงแบบนางรำแก้บน
อา
อ่า แต่พอดีเราติดต่อไปแล้ว แต่ไม่ทัน
เราจะได้เห็นใช่ไหมอ้าว
ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทัน
เหรอ
ใช
เขาเตรียมตัวไม่ทัน
่
เพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้มันเพิ่งอะไรนะ
อ๋อ อ๋อโควิด
อาใช่แล้วเพิ่งคลายล็อกดาวน์พอด
เพิ่งเพิ่งแบบ อ่าเพิ่งคลายล็อกีดาวน์พอดีเราเลยติดต่อไม่ทันนะคะ
เออ อะไรอาจจะเตรียมไม่ทัน
ครับ
แต่วันนี้เรามีของของเขาเรียกว่าของพิเศษ
อา
ที่คนบนแล้วเนี่ยมานะคะ บอกเลยว่าวันนี้อาจารย์ก็มาแก้ด้วยแหละเบาๆ
อ
อ่า
อ่า
า ต้องรอติดตามเลยนะคะ
ได้
ห้าม
อ่า
อยากเห็นแล้วครับว่าข้างในเป็นยังไง
พลาด ใช่ทั้งวิ
อ่า
วิธีการบน แล้วก็วิธีการแก้บนอ่า
ครับ
ใครที่สนใจอยากมาเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ อะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะไป
พี่เต้ย โอเคค่ะ
เราเข้าไปดูกันค่ะแต่แนะนำข้อแรกเลยนะคะ สิ่งที่ขอดีที่สุดก็คือ อย่างแรกคือนางรำ เวลาบนให้บนนางรำนะคะ แต่ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องนางรำนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบคณะแล้วก็เบอร์โทรนะคะ แปะไว้ให้เพื่อเพื่อความรวดเร็ว เพื่อความแบบสะดวกสะดวกสบายเนาะ มาที่นี่นะคะ อย่างแรกสิ่งที่เราจะขอก็คือความแคล้วคลาดและความปลอดภัยนะคะ ขอกับท่านนะคะ สองคือขอเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน อาจารย์เคยมาขอที่นี่เกี่ยวกับเรื่อง อ่า ขอให้มีธุรกิจการงานที่ดี ค้าขายที่ดี แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ว่าถามว่าสัมฤทธิ์ผลไหม ก็สัมฤทธิ์ผลนะคะ คือในณตอนนั้นที่มาขอก็ไม่คิดว่าสิ่งที่จะได้ก็คือคนดูดูคนติดตามเราเยอะขึ้น คนดูวันละเกือบครึ่งหมื่นอย่างนี้ ก็ถือว่าสัมฤทธิ์ผลแล้ว ดูไลฟ์สดเราประมาณ หกเจ็ดพันคน อ่าเห็นไหม ภายในหนึ่งเดือนอันนี้อันนี้ขอภายในหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็พอสำเร็จเสร็จปุ๊บเราก็แก้บนด้วยอ่ะนี่เลยค่ะบนขนมจีนน้ำยา
อืม
อาจารย์มีขนมจีนน้ำยามาด้วยวันนี้พร้อมกับอย่างเรื่องก็คืออ่ะตอนนั้นบนไว้ว่าจะจะมาแก้รำถวายมือให้
ค่ะ
ก็เลยมารำถวายมือเองนะคะแต่ว่าณตอนนี้ใครที่ไม่ใครที่รำไม่เป็นเดี๋ยวมีนางรำข้างนอกนะคะเดี๋ยวเราแบบเออจัดเบอร์โทรกับคณะไว้ให้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดแนะนำว่าอยากให้ทุกคนขอคือ หนึ่ง ถึงสองเรื่อง หรือระยะเวลาบอกกับท่านด้วย นะคะ ในอย่างเช่นวันนี้แม่ค้าออนไลน์ชอบสายมูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลามาไหว้มาขอแนะนำอย่างแรกเลยขอให้ยอดขายเดือนนี้ เท่านี้อย่างนี้ประมาณนี้นะคะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรก็ว่ากันไปนะคะอยากให้ขอแบบนี้ เพราะฉะนั้นคือเวลาขอบางคนก็อาจจะมาตั้งจิตนิดนึงแล้วมองท่านแล้วบอกกับท่านอะไรอย่างนี้บางคนที่จะสำเร็จแล้วเห็นผลเลยก็นิดนึงอาจจะแบบมองไปแล้วอาจจะเห็นท่านแบบเคลื่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็ได้นะคะ แต่อย่างแรกเลยที่ฉันสัมที่ฉันตกใจที่สุดคือ เฮ้ย ไม่เชื่อหรอกอ่ะคือซึ่งกับความไม่เชื่อก่อน
ค่ะ
เสร็จเอาลองดูก็ได้พอเขาเห็นเขาสำลิดเขาบอกเขาสำลิดไงอย่างเงี้ยเขาก็เลยอ่ะแนะนำเราแต่เขาแบบอยาก เขาเรียกว่าแต่แต่ถ้าถ้าถ้ามาเมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้นะคือคนเข้าออกไหว้ตลอดไม่ใช่แบบว่างขนาดนี้อันนี้เพิ่งคลายล็อกดาวน์มันก็เลยแบบน้อยเมื่องั้นคุณจะเจอแบบคนต่อคนไหว้ต่อคนแก้ต่อแก้นางรำก็จะนั่งอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหมือนทั้งวันวันหนึ่งก็ประมาณสองสาม สองสามรอบอย่างเงี้ยสี่ห้ารอบอย่างเงี้ยอืมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปไหว้เถอะ วันนี้วิธีการกราบหลวงพ่อโยกนะคะไม่ไม่ยากเลยนะคะก็ง่ายๆคือสิ่งที่ขอวันนี้อยากให้ขอก่อน นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะขอก่อนคือเราจุดธูปนะคะสามดอกไหว้พระปกติเลยแล้วก็จุดเทียน แสงเทียนเหมือนแสงสว่างนะคะเพื่อให้พรนี้สำเร็จและส่งไปถึงนะคะแล้วก็พอขอเสร็จปุ๊บก็อยากให้ทุกคนพูดหรือว่าบนบานศาลกล่าว ก็เกี่ยวกับเรื่องอ่ะเดี๋ยวลูกจะถวายนางรำบางคนก็เอานางรำเป็นปูนปั้นมาบางคนก็เอาคณะละครรำมารำนะคะหรือเป็นขนมจีนน้ำยา
อื ม
นะคะ
อืม
สิ่งที่ท่านชอบอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่าแล้วขนมขนมจีนน้ำยานี่ต้องเป็นขนมจีนน้ำยาแบบไหนคะหรือว่าทั่วไปเลย
แบบนี้เลย น้ำยาแบบนี้เลย
น้ำยา
อืม
เขาเรียกว่าน้ำยาป่าหรือน้ำยากะทิอย่าง
ป่า น้ำยากะทิ
อ่า
นี้เออน้ำยากะทิดีกว่าแนะนำเป็นน้ำยากะทินะคะอย่าน้ำยาป่าแนะนำเป็นน้ำยากะทิ
ค่ะแล้วสมมติว่าถ้าเอารูปปั้นมาแก้บนเนี่ยต้องต้องกี่องค์กี่
นะคะ เอามันแล้วแต่เราจะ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 บอกนะคะ
อ่า
อ่านางรำกี่องค์อะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคณะละครร
อ่า
อ่าท่านอยากจะดูคณะละครลำก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราเอาขนมจีนน้ำยามาด้วย
ครับ
อ่าเห็นไหมอาจารย์รู้เคสนะคะคือเอามาให้ไว้ก่อนเลยเพราะยังไงเราต้องสำลิดผลนะคะบอกเลยว่า
อ่า ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อจะต้องมาลองเอง
อืม
ถ้าไม่เชื่อจะต้องมาขอเองเพราะพวกเราขอแล้วเราสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็เลยเอาพานมาด้วยนะคะเพื่อมาถวายนะคะให้กับท่านด้วยนะคะวันนี้เขาเรียกว่าสิ่งสวยๆงามๆเริ่มต้นจากสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไหว้กันก่อนดีกว่านะคะมา
อ่าค่ะ โอเคค่ะ
มาไหว้ขอพรกัน
งั้นอันนี้เราถวายก่อน
วางได้เลยค่ะบอกกันถวายก่อนนะคะอาจุดธูปนะคะจุดธูป ไหว้กันนะคะ แนะนำนะคะ
เราเรื่องเรื่องที่เราเรื่องที่ขอนี่คือเราเราสามารถบอกกันได้เหรอ
บอกไม่ได้นะคะให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยบอกนะคะว่าเราขออะไรสำเร็จเรื่องอะไร นะคะนะโมสามจบก่อนนะคะ หลวงบอกชื่อลูกนายศรีนายพรชัย ขอพรจากหลวงพ่อโยก พระ เพราะมีคนเห็นว่าโยกไปมาได้นะคะขอพรจากท่านนะคะคาถาบูชาพุทธนังชีวิตัง ชีวิตัสสะ นัสกาเคนาจิ อัตตรายโยกาตุ ทัถาเม โหตุ ปกติ
อ๋อคือข้างในเป็นไม้ใช่ไหมคะอาจารย์
เอ้ยไม่ข้างในจะเป็นทองอันนี้เขาเคลือบปูนเอาไว้
อ๋อข้างในเป็นทอง
นี่ค่ะข้างในจะเป็นทองเขาเคลือบปูนเอาไว้ เพราะว่าสมัยอยุธยาตอนปลายนี่ เขาบอกเขากลัวว่าจะแบบพม่าจะเห็นหรือ
อืม
ใครที่จะมาเห็นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ มาแบบเอาทองไปได้อะไรเงี้ย นะคะ
อืมก็คือทั้งองค์ทั้งสามองค์เนี่ยคือคือเป็นทองหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่แน่ไม่ทราบว่าองค์เดียวหรือทั้งสามองค์แต่เขาหุ้มปูนไว้ทั้งสามองค์เลย
ก็คือชาวบ้านเมื่อก่อนชาวบ้านที่นี่เขา
แต่ความจริงเธอแต่ความจริงก็คือแต่ความจริงอะความจริงคนเข้าเยอะกว่านี้อีกนะ
เขามาเห็นใช่ไหมคะ
แต่ในช่วงด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ
ใช่คนก็เลยน้อยลง
น้อยลงเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่งเปิดอ่างทองนี่ยังไม่ได้เปิดนะคะให้เราขออนุญาตมาเรียบร้อยนะคะ
ใช่
เมื่อกี้นี้น้องน้องบอกว่าน้องถ่ายอยู่แล้วก็อาจารย์ก็เลยบอกว่า ไหนให้เธอลองมาขอพรซิก็เลยเอาดอกไม้ให้น้องขอพรตอนน้องขอน้องรู้สึกยังไง
มันรู้สึกแบบ มันเหมือนมีพลังผ่านข้างหลัง
ใช่ไหม
มันทำให้เรารู้สึกแบบวูบวูบวูบวาบแล้วมันก็จะสั่นตอนนี้ก็ยังสั่นเนี่ย
อืม น้องสั่นนะคะตอนน้องไหว้อาจารย์ก็ขนลุกได้แล้วสั่นแล้วบอกว่า
ตอนนี้ก็ยังสั่น
ตอนแรกบอกให้หยิบกล้องมาถ่ายเอาไว้ตอนน้องสั่นก็เลยบอกว่าณตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าที่นี่เนาะมีพลังงานเยอะมากใช่ไหมคะแสดงว่าน้องอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ที่สัมผัสได้อะไรเงี้ยเหมือนกับอาจารย์ที่แบบว่าเฮ้ยมันอึนมันตึงไปหมดเลยเพราะว่าคิดดูเนาะที่นี่สามร้อยกว่าปีมือมือน้องยังสั่นอยู่เลยนะคะดูมือน้องเห็นไหมตอนแรกน้องจะไม่ไหว้น้องบอกว่าน้องขอถ่ายงานเสร็จก่อนแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าดูน้องรู้สึกแปลกๆก็เลยแบบไหนหนูลองมาขอพรดูซิแล้วตอนขอนี่แบบ
ใช่ เออเออ
แต่เราเก็บภาพไว้ไม่ทันแล้วอันนี้อันนี้แบบอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะคะแต่ว่าน้องน้องบอกว่าอะไรนะรู้สึก
ใช่ใช่ รู้สึก พลังงานมันมันผ่านจากข้างหลังเนี่ยมันเหมือนเหมือนเหมือนเรานั่งหันหน้าหาพ่อใช่ไหมแล้วมันก็เหมือนมันผ่านวุบเข้าไปอย่างเงี้ย
เนาะ ใช่ค่ะ อ๋อ
แล้วมันก็จะแบบ
เนาะ เนาะ
สั่นแล้วมันก็แบบมันแน่นใช่ค่ะหนูขอเรื่องเดียว
หนูขอหนึ่งเรื่องใช่ไหม เห็นไหม ฉันแม่นไหม โอเคนะคะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าตั้งใจขอดีๆนะลูกเพราะว่าฉันบอกแล้วว่าหนึ่งในสามหนึ่งในสี่หรือสามคนนี้ที่มาเนี่ยสำเร็จแน่นอนสามคน ฉันละหนึ่ง
คือ หนูเห็นก่อนที่จะขอตั้งแต่แรกหนูเห็น
อ่าหนูเห็น
พ่อโยกตั้งแต่ เดินเข้ามาแล้วตั้งแต่ถ่ายงาน
เฮ้ยขนลุก
แต่แค่ว่าไม่ได้พูดเห็นไหมดูดูเสียงหนูสิ
ขนลุก
เออเนี่ย
ขนลุกเลยอ่ะดูดิฉันขนลุกเลยอ่ะ
เนี่ยสั่นมาแล้วเนี่ย
เอออันนี้เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะเพราะว่าความจริงน้องน้องเป็นน้องทีมงานที่มาถ่ายงานเฉยๆแต่พอดีอาจารย์ยื่นดอกไม้ให้เขาพวงมาลัยแล้วบอกว่าลองไหว้ดูลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องรู้สึกยืนแบบแปลกๆนะคะพอตอนน้องไหว้เสร็จปุ๊บน้องสั่นเราก็เลยบอกว่าอีห่าบอกน้องพิธีกรว่า นี่น้องเขาสั่นเห็นไหมอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเอาความจริงมาพูดกันเลยตรงนี้จบ นะคะฉันพามาแบบโอ้ยฉันดีใจอ่ะถ้าใครมาแล้วได้รู้แล้วสัมผัสได้เห็นนะนี่อีกคนหนึ่งที่ที่สัมผัสเห็นคือพิธีกรอีกคนหนึ่งนะคะสุดหล่อของเราฉันดีใจไหมฉันพาใครมาแล้วเขาแบบบัวแบบอะไรอย่างเงี้ยฉันชอบเขาบอกว่าเขาเห็นพ่อขยับ เหมือนแบบขยับไปทางไหนนะ
ก็อยากไปทางขวาครับนิดนึงตอนที่
อ่า
ตอนที่เรากำลังขออยู่
อืมเห็นไหม
ครับ
อืมเห็นไหม มันมันมันเขา บางครั้งอยากจะรู้ใช่ไหมว่าขยับไปยังไงทุกคนอยากจะบอกว่าเวลาคุณมองอะมองตรงท่านจะอยู่ตรงๆนะคะแต่ความรู้สึกคือเมื่อเราอยากให้ทุกคนหยุดนิ่งก่อนหยุดนิ่งเสร็จปุ๊บตั้งจิตอธิษฐานขอ แล้วค่อยลืมตาขึ้นมาพอลืมตาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราจะเห็นท่านแบบนิดนึงอ่ะมันไม่ถึงเวอร์วังเนาะ
คือคือเราอธิบายไม่ได้ว่า
อืม
ว่าขยับแบบไหนอะ
ใช
แต่เรารู้สึกว่า
่
คือไม่ได้ไม่ได้อยู่นิ่งอะครับ
เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้สักพักหนึ่งเนาะให้ทุกคนขอพรนะคะใครเห็นเดี๋ยวเผื่อแบบ ท่านขยับอะไรเงี้ยจะได้แบบเนาะให้ท่านเห็นเองกันดีกว่า
อ่ะโอเคค่ะอาจารย์พี่เต้ยไหว้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะอ่ะอาจารย์ก่อน
ถ้าเป็นอาจารย์นะคะอาจารย์จะบอกได้เลยว่าสิ่งที่อาจารย์มาทุกครั้งนะคะก็ขอทุกครั้งได้ทุกครั้งประสบเขาเรียกว่าประสบพบเจอทุกครั้งสัมผัสได้ทุกครั้งนะคะในวันนี้ความจริงบอกตรงๆเลยว่า
ค่ะ อืม
เราอยากจะเก็บตรงเนี้ยแรกๆเป็นความลับของเรา
อืม
นะคะแต่ว่าเคยสัญญากับองค์พ่อไว้ว่าถ้ามีวันหนึ่งลูกได้ทำรายการหรือมีรายการติดต่อมาสิ่งที่จะมูลูกก็จะแนะนำที่นี่
ค่ะ อ่า ก็คือรายการนี้รายการแรกเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
และที่นี่คือที่แรกด้วย
พูดตรงๆเลยว่าทำไมถึงมาแก้บนก็เพราะนี่เลยทุกคนลุกเลยเห็น
อือฮึ
อ๋อนี่คือวัดนี้คืออาจารย์เป็นคนเลือกเลยนะคะ
ไหม <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นอาจารย์บอกว่าเห็นหลวงหลวงพ่อโยกด้วยใช่ไหมคะ
นะคะ เห็นองค์กลางค่ะเห็นท่านโยกแบบอย่างนี้นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคะ
เห็นท่าน องค์กลางขยับ อืม แล้วทางพี่เต้ยล่ะคะไหว้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
อ่า ที่นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันเราก็รู้จักที่นี่ครั้งแรกจากอาจารย์เจเหมือนกัน
อืม
ส่วนใหญ่ส่วนส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่แบบก็มูอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นิดนึงแต่ทีเนี้ยคือเราไม่รู้จักที่นี่ได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วนี่คือครั้งแรกที่มาเรารู้สึกว่า เอ่อ มันมีความรู้สึกที่แบบที่ที่มันวูบวาบ
อ่า
ตั้งแต่ตอนที่เรากำลังจะก้าวขึ้นมา แล้วเรื่องที่เราขอเราก็เหมือนเงยหน้าขึ้นไปสบตาหลวงพ่อ
อืม อืม
แล้วเราก็เห็นหลวงพ่อพยักหน้าแบบนี้
อืม
นิดนึง อันนั้นคือคือช็อตแรกช็อตต่อไปคือเหมือน เหมือนเขาบิดตัวไปทางซ้าย
อืม
ครับแล้วก็เห็นเขาพยักหน้าอีกรอบหนึ่งตอนที่เรา ก่อนที่เราจะมาพูดจบรายการตรงนี้ครับ
อืมตั้งกล้องตั้งกล้องประมาณ
ก็
อืมใช่
นี้
ก็รู้สึกโอเคนะ
เมื่อกี้เราเราตั้งกล้องไว้อยู่
อืม
ใช
อ่าสำหรับ
่
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากขอพรขอได้ขอผ่าน
อือฮึ ขอผ่านกล้องได้อืม
คลิปไปก่อนอ่ะขอผ่านกล้องไปก่อนเพราะช่วงนี้ยังโควิดอยู่
ใช่เพราะว่าในช่วงนี้ อ่าไม่สะดวกที่จะมาได้นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่สำหรับแบมไหว้แล้วก็รู้สึกสบายใจแต่แบม รู้สึกไม่ยังไม่มีบุญพอที่จะเห็นท่านโยกอ่าเหมือน
อ่าเพราะว่าแบบยังไม่ได้สายมู
ใช
แต่ว่าเป็นคนชอบบูชาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
่ ใช่ค่ะ
น้องแบมก็มาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับแบบหนูก็อยากแบบรู้สึกสัมผัสได้นะแต่อาจารย์ก็เลยถามว่าวันนี้มาแล้วสบายใจไหมแล้วดีหรือไม่รู้สึกดีหรือเปล่าน้องแบมบอกรู้สึกดีมากค่ะที่ได้มา
ใช่
เท่านี้แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้กลับไปก็คือสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ใช
ก็เหมือนที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นต้นคลิปว่าต้นต้นรายการว่าอ่ะบางคนอาจจะไม่เห็นว่าว่าหลวงพ่อขยับ
่ อ่า
ใช
แต่เราจะฝันถึง
่ อืม
อืม
ก็เป็นได้เหมือนกันมันคือมันคือเรื่องความเชื่อที่ที่ความเชื่อของแต่ละคนเนี่ย
ใช่
เนาะ
เราจะมีความเชื่อไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราเชื่อเราก็จะสบายใจกับสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราศรัทธาเราก็จะสบายใจกับสิ่งที่เราศรัทธาเพราะฉะนั้นความเชื่อของแต่ละคนไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับคุณผู้ชม
่ ถูกต้องค่ะ ใช
และที่นี่ก็เป็นความเชื่ออีกที่หนึ่งที่เราได้รับเรื่องดีๆจากอาจารย์เจมส์ที่เขามอบความเชื่อใหม่ๆความเชื่อดีๆให้เราเพิ่มอีกหนึ่งที่
่ อ่า
ครับ
โอเค วันนี้ก็ถือว่าสบายใจมาก อยากให้อาจารย์ฝากวัดนี้หน่อยค่ะ
วัดนี้นะคะ ชื่อวัดนะคะก็แต่ว่าถ้าพิมพ์ขึ้นมาหลวงพ่อโยกก็จะขึ้นเลย หลวงพ่อโยกนะคะ
อ่า
แล้วก็แนะนำว่าอยู่ในระหว่างอ่างทองและอยุธยา
อ่า
นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะที่จะมาลอง search ดูเลยค่ะในเขาเรียกใน Google ก็ขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
มาง่ายครับ
อีมาง่ายมาง่าย
ใช่มาง่ายการเดินทางสะดวก
มาง่ายมาก ครับ
อยู่ในกรุงเทพเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะชั่วโมงนิดๆ
ใช่ค่ะชั่วโมงนิด
ถ้าอยู่ในเขตละแวกแถวแบบสายคลองหรือเขตละแวกต่างจังหวัดก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะไม่เกินชั่วโมงก็ได้ได้นะคะ
ๆอืม ใช่ค่ะ
แต่อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณตั้งใจจะไปขอ อยากให้ตั้งใจขอตั้งแต่ที่บ้าน
อ่า
แล้วมาขอที่นี่แค่หนึ่งเรื่องเท่านั้น ภายในระยะเวลาไหนแล้วคุณจะสำเร็จดังที่คุณขอแน่นอน แต่ไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วแต่แรงบุญแรงกรรมของแต่ละคนด้วยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ
อ่า ใช่ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนมาแล้วแบบไม่เห็นแบบสำเร็จเลยเหมือนที่อาจารย์ว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่บอกก่อนนะว่าวันนี้เรามาโชคดีมากที่ private
ค่ะ อ่า
แต่ว่าถ้ามาวันที่เปิดแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเราอาจจะไม่ได้มายืนถ่ายกันแบบนี้ก็ได้
ใช่ เพราะว่าคนจะเยอะ
เพราะว่าคนเข้าออกเยอะค่ะ
อ่า
อยากให้บอกว่าสังเกตดูจากนางรำที่เอามาวาง
ใช่
ดูจากโรงละครที่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สองแล้วที่ทำใหม่ แสดงว่าไม่ธรรมดานะคะ
อ่า
ดูจากพื้นราบที่เมื่อก่อนอาจารย์มามีแต่ป่าตอนนี้แบบ
อืมก็ลงเตียนมากขึ้น
อืม ใช่ครับ มีที่จอดรถเยอะขึ้นนะ
ครับ
โอเค สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาไหว้หลวงพ่อโยกก็
อืม
อ่า
เชิญชวนเลยละกันค่ะ แล้วก็สำหรับ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนคะพี่เต้ย
เราจะไปที่วัดคลองสะบัวอยุธยาครับ
อ่
อ่า
ที่นี่เขาจะเด่นดังเรื่องหลวงพ่อทันใจ
า อ่า
ใช่ อาจารย์เคยไปขอ
เกินหน่อยค่ะอาจารย์เกินหน่อย
อาจารย์เคยไปขออีกแล้ว
อ่ะอาจารย์เคยไปขออีกแล้ว
อาจารย์ไปขอ
อาจารย์ไปหมด
อาจารย์
อาจารย์ไปหมด
อาจารย์ไปหมดคือ
ครับ
มีคนพูดมาเยอะค่ะแต่ละที่เรา
ค่ะ อืม
ไม่รู้เท่ารองด้วยตัวเอง แต่ว่าความจริงเราก็บูชาท่านอยู่แล้ว
อืม
อ่า
แต่บอกได้เลยอาจารย์จะเป็นคนที่ชอบแบบอะไรที่มันมันมีประวัติ
ค่ะ
อืม
มันมีมันมีอายุอานามของมัน
ซึ่งหลวงพ่อทันใจทางนั้นก็อายุค่อนข้างมากเหมือนกัน
สามร้อย
อืม
ฉันบอกเลยว่าฉันเห็น
นะครับ
อุ๊ย พูดไม่ได้เอาไว้ดู
อ่าพูดได้อ่า เอาไว้ดู
เดี๋ยวตามไปดู
อีพี
ว่าอี
อี พีหน้า
หน้า
พีหน้าแน่นอนค่ะ
แล้วประวัติเรื่องราวของหลวงพ่อทันใจที่วัดคลองสาบัวเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
อ่
อ่
บอกเลยว่าไม่ธรร
า
า
มดาไม่แพ้ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่เราจะพาไปมูนี้ คือความทันใจ
อ่าโอ
อือฮึ
อ่า
เค ถ้า บอกเลยว่าอย่าพลาด
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะสำหรับอี
อ่ะ
พี นี้นะคะแบมพี่เต้ยแล้วก็อาจารย์เจมส์คอหกดูไปดับไปนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฝากรายการ
มาพามู
มาดามพามูด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช
อ่า
แล้วเราจะพาไป่มูเรื่อยๆทั่วประเทศเลยที่ไหนมี
ใช่ค่ะ
สายมูที่นั่นมีเราครับ
อ่า
ใช่แล้วถ้าอยากให้เราไปมูที่ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
บอกมาได้ ครับผม
ค่ะโอเคนะคะวัน
ไปที่ระทึกกันไหม
หืม
ได้เหรอ
อะไรคะ
<laughs> ไปที่แบบระทึกแบบมืดๆอะไรอย่าง
ไปไหน
ได
เงี้ย
ไปได้
้
อ๋อ
ครับไปได้ครับ
เนาะ
ใช
เนาะ
่
เราจะพาไปมูแบบตื่นเต้นตื่นเต้น up level อ่า up level ไปเรื่อย
ใช่
ฉันมีที่หนึ่งฉันอยากพาไปมากเลยอีกแล้วเหรออ๋อโอเค
อ่ะ อ่ะ
ๆเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนอุบไว้
ได้
เซอร์ไพรส์อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ก่อนอุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
อ่ะ
นะคะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ